ที่จังหวัดน่านนะคะที่จังหวัดน่านค่ะมีการจัดพิธีปิดแผ่นทองประถม,มะเมล륵ถวายสักการะองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งและพิธีทําบุญอุทิศถวายอดีตสังคราชาและพิธีบวงสรวงถวายเทพพยดาอารักษ์ค่ะที่มณฑลพิธีศาลาหลวงวัดพระธาตุแช่แห้งตาบลม่วงตึดออําเภอภูเพียงจังหวัดน่านพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีปิดแผ่นทองประถม,มะเลิกถวายสักการะ องค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองน,าน่านพระธาตุประจำปีผู้เกิดปีเถาะที่มีอายุกว่า669ปีซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศและพิธีทำบุญอุทิศถวายอดีตสังฆราชาอดีตเจ้าอาวาสอดีตเจ้าผู้ครองนครน่านและบรรพบรุษชนพิธีบวงสวงถวายเทพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยได้มีพิธีปิดแผ่นทองแดงประทมเลิก ตามโบราณประเพณีและพิธีเจิมแผ่นทองก่อนที่จะมีการปิดทองคำแทะทั้งองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งค่ะโดยพระเดชพระคุณพระราชาศาสนาพิบาลเจ้าคณะจังหวัดน่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายวิบูลแววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานฝ่ายคารวะค่ะคุณผู้ชมครับทั้งนี้พระชยนันทมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดน่านเจ้าวาดวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงครับกล่าวว่า แผ่นทองแดงที่นำมาติดองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งตามที่กรมศิลปากรได้คำนวณน,นะครับทั้งสิ้น3,325แผ่นโอกาสนี้นะครับมีคณะสัตายาติโยมนะครับได้ร่วมกันทําบุญมาแล้วเป็นจำนวนทั้งสิ้น1,600แผ่นและยังขาดเจ้าภาพอีกจำนวน1,725แผ่นและทางวัดนะครับก็ได้มีการกำหนดจัดพิธีปิดแผ่นทองหุ้มองค์พระธาตุ ในวาระที่2นะครับในวันที่3กันยายน2565ที่มณฑลพิธีวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงสืบต่อไปครับ